สวัสดีครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องกับผมนายโปจินะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องราวความลึกลับกันอีกครั้งหนึ่งและสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและถูกเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์มืดของมวลมนุษยชาติเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ กับการล่าแม่มดนั่นเองครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินวาทกรรมคำว่าล่าแม่มดกันใช่ไหมล่ะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยพยายามจะควานหาตัวคนที่มีความเห็นที่แตกต่างหรือว่าอยู่ในภาวะที่เกิดการตื่นตูมทางศีลธรรมขึ้นมาเราก็ต้องจับคนคนหนึ่งเนี่ยมาแขวนประจานเอาไว้หรืออาจจะใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นทั้งในโลกความเป็นจริงหรือว่าในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับความหมายของคำว่าการล่าแม่มดนั้นเนี่ยหรือว่า witch hunt นะครับถือว่าเป็นคำที่ถูกใช้งานกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศโดยความหมายในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันเปียบๆเลยนะฮะที่ จะเป็นการหยิบคนในโลกอินเทอร์เน็ตพยายามจะควานหาว่าเขาคือใครแล้วก็ออกมาประจานกันซึ่งอาจจะแตกต่างกันในส่วนของบริบทบ้างอะไรบ้างครับผม รวมไปถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการในการล่าแม่มดในประเทศนั้นๆแต่ว่าต้นกำเนิดคำนี้มันมีที่มายังไง และทำไมผมถึงใช้คำว่ามันคือประวัติศาสตร์มืดของมวลมนุษยชาติสำหรับวันนี้ครับก็จะขอเชิญทุกๆท่านเลยนะครับผมมาร่วมสัมผัสกันกับเรื่องราวการล่าแม่มดที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์โดยเรียกได้เลยนะครับว่าประวัติศาสตร์ในการล่าแม่มดที่กินระยะเวลามาเป็นหลักร้อยปีเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หลักล้านคนเลยก็ว่าได้ครับผมและที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่ผู้มีอำนาจในสมัยนั้นรับรอง ให้กระทำกันด้วยครับ สำหรับเรื่องราวในการล่าแม่มดครั้งนี้จะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านร่วมดำดิ่งกันกับ Time to Play ของเราในวันนี้ครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง
มาว่ากันด้วยคำว่าการล่าแม่มดกันก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติอย่างพวกเราเนี่ยก็มักจะมีเรื่องเล่าของผู้ที่ทรงเวทอาจจะใช้เวทมนต์ได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรกันแล้วนะครับบันทึกต่างๆก็ถูกจารึกแล้วก็เขียนเอาไว้ก็กล่าวถึงเหล่าบุคคลที่มีพลังเหนือธรรมชาติมีญาณพิเศษรับรู้ความเป็นไปบนโลกใบนี้ได้หรือว่าสามารถดึงพลังต่างๆเอามาใช้งานได้ ในตำนานต่างๆนานาเองเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่พูดถึงผู้ที่ใช้พลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของฝั่งดีบ้างหรือว่าฝั่งผู้ร้ายบ้างนะครับแต่แล้วผู้คนเหล่านี้เนี่ยก็กลับถูกม้วนเข้าสู่กระแสแห่งความเกลียดชัง เมื่อมันมีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอาจจะเป็นการที่มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านอย่างปริศนาการเพาะปลูกออกมาไม่ตรงตามที่ตัวเองต้องการคนที่เกิดอาการแท้งลูกภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ในยุคนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้วิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ความผิดปกติวิสัยเหล่านี้แหละครับผมที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มที่จะหาว่าอะไรคือต้นเหตุของความผิดปกติวิสัยนั้น และ ก็จะโดนโยนความผิดตรงนี้เนี่ยไปให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นต้นเหตุแล้วก็ชี้นิ้วไปอย่างเหล่าบุคคลที่ถูกเรียกว่าพ่อมดหรือว่าแม่มดนั่นเองครับกิจกรรมการล่าแม่มดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ถูกเผยแพร่แล้วก็ถูกบันทึกไว้ในฐานะกิจกรรมที่รัฐหรือว่าผู้ที่มีอำนาจในยุคนั้นสนับสนุนนะครับ มีผู้คนมากมายตั้งแต่หลักแสนที่ต้องคดีความในฐานะของการเป็นแม่มดแล้วก็ถูกลงโทษไปผู้ที่ถูกสังหารหรือว่าทรมานจนเสียชีวิตโดยไม่ผ่านการพิจารณานั้นเนี่ย ว่ากันว่ามีถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวล่ะครับ กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นการล่าแม่มดมันเริ่มต้นในช่วงประมาณเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นๆของประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยครับแต่ว่าที่มาเด่นชัดเนี่ยก็จะเริ่มต้นในช่วงศตวรรษที่ 15 ในทวีปยุโรปนั่นเองครับ เมื่อมีผู้หญิงหลายคนเนี่ยถูกกล่าวหาว่าประพฤติชั่วทำสัญญาแล้วก็เสพสมกับเหล่าปีศาจใช้ศาสตร์ต้องห้ามในการทำร้ายผู้อื่นหรือว่าหลอกลวงคนอื่นภายในระยะเวลาตลอด100ปีแห่งกลียุคนี้นะครับที่หล่อหลอมให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่าการล่าแม่มดเนี่ยกลายมาเป็นกิจกรรมที่เป็นเรื่องปกติไปซะอย่างนั้น และการล่าแม่มดเพิ่งมาสิ้นสุดอย่างเป็นทางการช่วงประมาณศตวรรษที่19นี่เองล่ะครับผม หมุดหมายสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความวิบัติทั้งปวงเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Malleus Maleficarum หรือที่มักจะแปลกันเป็นภาษาอังกฤษว่า Hammer of Witch ถ้าแปลเป็นไทยก็ ค้อนแห่งแม่มดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลงานเขียนของ Heinrich Kramer แล้วก็อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือ Jacob Sprenger ซึ่งสำหรับทั้งคู่นี้นะครับเป็นผู้พิพากษาจากสำนัก ทางศาสนาในยุคนั้นครับทำหน้าที่คอยสำเร็จโทษพวกที่ประพฤติตนนอกรีต ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ทรงเวทเหล่าพ่อมดแม่มดหรือว่าผู้ประกอบพิธีกรรมที่นอกเหนือจากพระคัมภีร์ไปนะครับแล้วก็ส่วนของตัวหนังสือ Malleus Maleficarum เนี่ยก็กลายมาเป็นคู่มือล่าแม่มดอย่างเป็นทางการครับ โดยภายในหนังสือเนี่ยจะอธิบายถึงคุณลักษณะการเป็นแม่มดพิธีกรรมรวมไปถึงรูปลักษณ์ภายนอกด้วยครับทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยถึงแม้ว่าจะเพียงน้อยนิดก็อาจจะมีพฤติกรรมที่มันเข้าข่ายที่จะเป็นพ่อมดหมอผีได้ และมหกรรมการล่าแม่มด ก็เลยอุบัติขึ้นนั่นเองครับในยุคนั้น การล่าแม่มดเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากเรื่องเพียงเล็กน้อยเรียกได้ว่าในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเหม็นขี้หน้ากันก็แทบจะกล่าวหาว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแม่มดได้เลยทีเดียวโดยไม่จำเป็นจะต้องมีหลักฐานใดๆที่ประจักษ์ชัดนะครับแค่อาจจะเลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้านมีความรู้ทางโหราศาสตร์หรือว่ามีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพร รวมไปถึงความรู้ ที่ ไม่ได้เป็นเมนสตรีมในยุคนั้นเช่นอาจจะเป็นความรู้พื้นบ้านที่ตกทอดกันมาหรือว่าความรู้ในศาสนาเก่าๆนั่นเองนะครับผมแค่นี้ครับผมมันก็เลยทำให้คนเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดได้รวมไปถึง ข้อกล่าวหาที่อาจจะฟังแล้วประหลาดมากเลยนั่นก็คือ แค่รูปโฉมงดงามเกินไป ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมดหรือว่าแม่มดได้แล้วเพราะว่าอาจจะอ้างนะครับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไปทำสัญญากับปีศาจเอาไว้แล้วก็ได้รับอำนาจมาเป็นพลังในการหลอกลวงแล้วก็หลอกล่อผู้คนต่างๆจากปีศาจครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นพ่อมดหรือว่าแม่มดเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการทดสอบว่าเป็นแม่มดจริงหรือไม่นะครับ ตามที่ได้มีการบันทึกในการทดสอบ เอาจริงๆน่าจะไม่เรียกว่าการทดสอบนะครับน่าจะเรียกว่าการทรมานเพื่อบังคับให้สารภาพมากกว่าจะเป็นการทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจครับเพื่อให้เหยื่อเนี่ยสารภาพว่าตนเองเป็นแม่มดหรือบางครั้งถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นพ่อมดไปนะครับซึ่งในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์พึงกระทำกับมนุษย์อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ จนมีเหยื่อการพิจารณาคดีมากมายที่ไม่สามารถทนการทรมานเหล่านี้ได้แล้วก็เสียชีวิตไปก่อนที่จะได้รับการตัดสินด้วยซ้ำ รวมไปถึงผู้คนที่สะบักสะบอมทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยก็ต้องยอมรับสารภาพแล้วก็ถูกประหารเพื่อหลบหนีความเจ็บปวดตรงนั้น การไต่สวนแปลกๆครับนอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นทางการโยนลงแม่น้ำครับโดยตัวเหยื่อเนี่ยจะโดนเปลื้องผ้าทั้งหมดแล้วก็โยนลงแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุด ถ้าเกิดลอยเนี่ยแปลว่าน้ำหรือว่าแม่น้ำเนี่ยปฏิเสธร่างของพวกเขาไม่ยอมรับแล้วก็จะโดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มดไปแต่ถ้าเกิดว่าร่างจมเนี่ยแปลว่าธรรมชาติโอบรับเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแต่การทดสอบก็ใช่ว่าถ้าเกิดว่าจมลงไปแล้วเนี่ยจะถูกพิสูจน์ว่าบริสุทธิ์ทันทีไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการปล่อยให้จมไปเรื่อยๆ โดยเจตนาเนี่ยอาจจะบอกว่าเพื่อ ป้องกันการโดนหลอกแต่ความเป็นจริงแล้วคือเจตนาของเขาต้องการที่จะให้เหยื่อเนี่ย จมน้ำเสียชีวิตนั่นเองครับในส่วนของการทดสอบต่อไปก็คือการทดสอบการสวดมนต์นั่นเองครับโดยเชื่อกันว่าแม่มดเนี่ยจะไม่สามารถเอ่ยวาจาในพระคัมภีร์ได้แต่ก็อีกนั่นแหละครับคือในภาวะตึงเครียดเนี่ยอาจจะมีการแบบสวดแบบผิดๆถูกๆเข้าก็จะโดนตราหน้าว่าเป็นแม่มดหมอผีทันทีซึ่งมีหลายกรณีอยู่เหมือนกันนะครับที่สวดได้อย่างถูกต้องแต่สุดท้ายก็ยังโดนพิพากษาให้เป็นคนผิดครับการทดสอบต่อไปเป็นการทดสอบทางร่างกายโดยเชื่อว่าเหยื่อของคนที่เป็นแม่มดอันนี้พูดถึงคนที่กล่าวอ้างว่าเขาเนี่ยต้องคำสาปจากแม่มดมานะครับจะมีปฏิกิริยาตอบโต้พิเศษกับแม่มดที่ร่ายอาคมใส่ถ้าเกิดว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยแตะตัวเหยื่อแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแปลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ครับแต่ถ้าเกิดว่าอ้างผู้คนที่เป็นเหยื่อเนี่ยอ้างว่าเกิดมีปฏิกิริยาอะไรแปลกๆขึ้นมาก็จะโดนชี้ทันทีเลยนะครับว่าผู้ที่มาเข้าการทดสอบเนี่ยเป็นแม่มดครับ ส่วนการทดสอบต่อไปอันเนี้ยเรียกได้ว่าประหลาดที่สุดในลิสต์เลยก็ว่าได้นั่นก็คือสิ่งที่ถูกเรียกว่าเค้กแม่มด จะเป็นการทดสอบโดยการนำเอาปัสสาวะของเหยื่อที่บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนคำสาปมาผสมกับแป้งแล้วก็ขี้เถ้าครับจากนั้นเนี่ยนำมาอบมาเป็นแป้งลักษณะของเค้กแล้วก็มาป้อนให้กับสัตว์ที่ใกล้ตัวของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่มดครับ แล้วเพื่อให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันพยายามจะคายความลับของเจ้านายมันออกมาซึ่งเอาจริงๆท่านี้พูดกันตามตรงคือ แอบอีหยังวะมากเลยนะครับ และการทดสอบต่อไปนั่นก็คือ การทรมานด้วยการทิ่มแทงนั่นเองโดยเชื่อว่าสักจุดบนร่างกายของแม่มดเนี่ยจะมีตราพันธสัญญากับปีศาจอยู่ครับ แล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกจะไม่มีเลือดไหลออกมาเหล่าตุลาการเนี่ยก็จะนำพวกเหล็กแหลมที่ออกมาเป็นพิเศษเพื่อทิ่มแทงและ ทำให้เกิดความเจ็บปวด แทงเสียดเข้าไปยังเนื้อของเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งหาจุดที่ไม่มีเลือดออกหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยอมรับสารภาพ บางครั้งเนี่ยแค่ปานไฝแผลเป็น หรือว่ารอยสักเป็นเพียงแค่ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยของร่างกายก็อาจจะถูกตรีตาได้นะครับว่าเป็นตราพันธสัญญากับปีศาจทันที การชั่งน้ำหนักครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แอบรู้สึกว่าประหลาดมาก โดยเชื่อว่าแม่มดเนี่ยจะมีน้ำหนักเบาไม่เหมือนกับมนุษย์ ตุลาการเนี่ยก็จะให้ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นแม่มดเนี่ยอยู่บนตาชั่งฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักที่ตาชั่งอีกฝั่งหนึ่งไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาลอยเนี่ยแปลว่าเขาเป็นแม่มดแน่นอน ซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยบางครั้งก็จะมีการกลั่นแกล้งกันด้วยการเติมน้ำหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย โดนบังคับให้ลอยขึ้นมาอยู่ดีนะครับ ซึ่งกระบวนการที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยครับผมเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ แต่กลับเป็นขบวนการในการไต่สวนที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ จนเป็นผลทำให้มีผู้คนนับแสนนับล้านเนี่ยต้องจบชีวิตไปอย่างน่าเวทนาครับ การล่าแม่มดเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ในทวีปยุโรปเท่านั้น แต่ว่ากระจายไปยังหลากหลายพื้นที่บนโลกใบนี้ ต่างกรรม ต่างวาระ ต่าง ข้อกล่าวหากัน อาจจะเป็นผู้ใช้เวท แม่มด ปีศาจที่เข้ามาสิงร่าง หรือว่าอาจจะเป็นปอบก็เป็นไปได้นะครับ คดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็น่ารังเกียจที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ด้วยกัน2คดีครับ คดีแรกเนี่ยคือคดีพิจารณาของชานาร์คหรือที่เรารู้จักกันในนามของโจนออฟอาร์คนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยขออนุญาตเรียกว่าโจนออฟอาร์คละกัน เพราะว่าเข้าปากกว่าแล้วก็น่าจะชินหูกับท่านผู้ฟังของเรามากกว่า ตามประวัติศาสตร์เนี่ยโจนเป็นเด็กสาวชาวไร่ธรรมดาคนหนึ่งที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงจากพระผู้เป็นเจ้าให้นำกองทัพฝรั่งเศส สู้กับกองทัพอังกฤษในสงครามในช่วงนั้น และสุดท้ายเนี่ยเธอสามารถนำชัยมาสู่ฝรั่งเศสได้หลากหลายหลายต่อหลายสมรภูมิเลย แต่แล้วศึกที่สมรภูมิเบอร์กันดีเนี่ยโจรก็พลาดท่าถูกทหารฝั่งอังกฤษเนี่ยจับตัวไว้ได้ บางครั้งก็บอกว่าเป็นฝั่งเดียวกันเนี่ยครับที่ทรยศ แล้วก็ถูกนำไปไต่สวน และสุดท้ายเนี่ยก็ถูกพิพากษาว่าเป็นแม่มด ถูกจับเผาในวัยเพียงแค่19 ปีเท่านั้น ก่อนที่จะควานหาขี้เถ้ากลับมาเผาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็โยนเศษซากที่เหลือเพียงแค่ตอตะโกลงในแม่น้ำแซน จนกระทั่งภายหลังครับ หลังจากเหตุการณ์การพิจารณาคดีแม่มดของโจนออฟอาร์คได้สิ้นสุดลง แล้วก็ถูกสังหารไปเนี่ย เป็นเวลา 20 ปีครับ หลังจากนั้นที่ทางศาสนาจักรเนี่ยได้นำคดีกลับมาพิจารณาใหม่ แล้วก็ตัดสินว่าจริงๆแล้วโจรเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกาศให้เป็นมรณสักขี หรือว่าการที่ผู้ที่เลื่อมใสในศาสนาเนี่ยถูกทรมานจนเสียชีวิต หรือว่าถูกลงโทษประหารชีวิตเพราะว่าความเชื่อนั่นเองครับ และสุดท้าย ในยุคปีคศ 1990 ครับก็คือต้นศตวรรษที่ 20 ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ โจนเนี่ยถูกยกให้เป็นนักบุญแล้วก็มีการเฉลิมฉลองวันนักบุญโจนออฟอาร์คในทุกๆวันที่ 30 พฤษภาคมของทุกๆปีครับ เอาจริงๆในเหตุการณ์ของโจนออฟอาร์คเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆแทรกอยู่มากมายรวมไปถึงสหายร่วมรบคนสนิทที่ภายหลังเนี่ยกลายไปเป็นขุนนางวิปลาสสังหารเด็กจำนวนมากด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ อีกเรื่องนึงถือได้เลยว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์การล่าแม่มดแล้วก็เมื่อพูดถึงการล่าแม่มดแล้วทุกคนเนี่ยก็คงจะต้องหยิบยกคดีนี้มาพูดกันนั่นก็คือ การพิจารณาคดีแห่งแม่มดซาเลมนั่นเองครับ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปีคศ 1692 ครับ ตัวเมืองซาเลมเองนั้นเนี่ยครับตั้งอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเอาจริงแล้วก็จะเป็นลักษณะของเมืองที่มาจากอาณานิคมที่ก่อตั้งโดยเหล่าผู้อพยพภัยสงครามชาวอังกฤษครับ ที่เป็นการหนีภัยสงครามมานะฮะโดยเรื่องราวในยุคนั้นก็คือทางฝั่งของฝรั่งเศสและก็อังกฤษเนี่ยก็มีการแผ่ขยายอำนาจไปในอเมริกาแล้วก็ได้มีการ ทำสงครามกันในประเทศอเมริกาตรงนั้นแหละครับก็เลยทำให้ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เลยต้องหนีแล้วก็อพยพมาอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดจำเขี่ยในตัวเมืองซาเลมเนี่ยครับทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่บ่อยครั้งระหว่างเหล่าเกษตรกรแล้วก็กลุ่มพ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้จนในช่วงต้นปีคศ 1692 นั่นแหละครับ ที่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น โดยในรุ่งเช้าเนี่ยมีเด็กผู้หญิง2คนครับที่มีชื่อว่าอลิซาเบธ แพริสแล้วก็อาบิเกล วิลเลียมเด็กสาวทั้งสองครับเกิดอาการกรีดร้องคลุ้มคลั่งร่างกายบิดงอ พูดจาไม่เป็นภาษาเหมือนกับเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเริ่มจะลือกันว่าน่าจะเป็นอำนาจของแม่มดหมอผีนะ และหลังจากนั้นไม่นาน ไม่ถึงเดือนเลยนะครับก็เกิดเหตุการณ์เรื่องราวคล้ายกันเกิดขึ้น โดยเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าแอน พัตแนม เด็กสาวครับอ้างว่าตัวเองเนี่ยต้องมนต์ดำ โดยกล่าวว่ามีผู้หญิง3คนครับที่ร่ายคำสาปใส่เธอโดยคนแรกเนี่ยชื่อว่า ทิทูบา เป็นหญิงสาวชาวแคริบเบียนซึ่งเป็นทาสของตระกูลแพริส คนที่สอง มีชื่อว่าซาร่ากูด เป็นหญิงจรจัดครับและคนสุดท้ายมีชื่อว่าซาร่าออสบอร์นซึ่งคนนี้จะเป็นหญิงชราผู้ยากไร้ หลังจากที่ผู้ต้องสงสัยทั้ง3คนถูกสอบปากคำจากเหล่าผู้พิพากษาท้องถิ่นแล้วหญิงจรจัดกับหญิงชราครับทั้งซาร่ากูดแล้วก็ซาร่าออสบอร์นเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับมีเพียงแค่ทิทูบาเท่านั้นครับที่รับสารภาพ โดยเธอได้กล่าวว่าปีศาจได้มาหาฉัน และสั่งให้ฉัน รับใช้เขา เธอได้เอ่ยถึงชายร่างสูงผมขาว สุนัขสีดำ แมวสีแดง และนกสีเหลืองด้วย พร้อมกับกล่าวว่านอกเหนือจากเธอแล้ว ยังมีแม่มดอีกมากมายที่ยังแฝงกายอยู่ณเมืองซาเลม เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัวและความหวาดระแวงนี้ได้ถูกหว่านลงไปในจิตใจแล้วนะครับไม่ว่าใครก็อาจจะเป็นแม่มดได้ชาวบ้านเริ่มมีการหวาดระแวงกันเองชี้หน้าอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นแม่มดหมอผี แล้วก็การกล่าวหาผู้อื่นเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นทั้งแค่สงสัยอีกฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะกล่าวว่าเห็นอีกฝั่งหนึ่งในความฝันเท่านั้นครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะกระชากคอคนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปในคุกเพื่อรอการพิจารณาคดีหรือว่าโดนทรมานเพื่อเค้นให้สารภาพก็ทำได้แล้วล่ะครับ มีผู้คนมากมายที่ต้องเข้ารับการพิจารณาคดีไม่เว้นแม้แต่เด็ก4 ขวบครับที่ติดร่างแหแห่งความวิปริตนี้ไปด้วย จนในช่วงกลางปีนั้นเองครับที่มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาเพื่อพิจารณาคดีแห่งแม่มดซาเลมโดยเฉพาะ จุดเริ่มของความวิบัติที่น่ารังเกียจเริ่มต้นเมื่อศาลพิจารณาคดีลงโทษบริเจตบิชอป ซึ่งเป็นสตรีผู้สูงอายุคนหนึ่งนะครับที่มีนิสัยอาจจะชอบซุบซิบนินทาชาวบ้านเขา โดยเธอเนี่ยกลายมาเป็นเหยื่อรายแรกที่โดนสำเร็จโทษในคดีนี้ด้วยการลงโทษแขวนคอครับ จากนั้นไม่นานครับก็ทำการสำเร็จโทษเพิ่มอีก5คนในเดือนกรกฎาคมอีก5คนในเดือนสิงหาและอีก8คนในเดือนกันยายน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับอีก3คนในเดือนตุลาคมครับ ความเสียหายเนี่ยไม่ได้มาจากแค่การสั่งประหารอย่างเดียวนะครับเพราะว่าระหว่างที่พิจารณาคดีเนี่ยมีผู้คนที่ต้องสงสัยแล้วก็ถูกทรมานเพื่อให้รับสารภาพบางคนเนี่ยถูกหินทับจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตในคุกอีกมากมายรวมๆกันเนี่ยเกิน5คน และนอกจากมนุษย์แล้วครับตะกี้จำได้ใช่ไหมว่าพูดถึงเรื่องของสัตว์ต่างๆมีสุนัขที่ถูกเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับปีศาจแล้วก็ถูกชาวบ้านรุมจัดการไปอีก2ตัวครับเรียกได้เลยนะฮะว่าความเสียหายที่ยากเกินจะอย่างนี้เนี่ยทำให้ผู้ว่าการรัฐในขณะนั้นเนี่ยคิดว่าเรื่องมันวิปริตเกินไปแล้วมันควรจะต้องหยุดได้แล้วเพราะว่ากระทั่งภรรยาของเขาเองเนี่ยก็ถูกกล่าวหาด้วยเช่นเดียวกันครับจึงได้ทำการยกเลิกศาลพิเศษที่ใช้ในการไต่สวนแม่มดทิ้งทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ตั้งเป็นศาลสูงสุดขึ้นมา สุดท้ายเนี่ยมีการให้อภัยนักโทษแล้วก็ผู้ต้องสงสัยทุกคนครับจนสุดท้ายเนี่ยมีการปล่อยตัวทุกคนในช่วงปีต่อมาและเป็นการปิดตำนานการพิจารณาคดีแม่มดแห่งซาเลมไปในที่สุดครับ แล้วก็ภายหลังเองเนี่ยก็มีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาและเด็กสาวที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อของแม่มดที่มีชื่อว่าแอนพัทแนมเนี่ยได้สารภาพนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้นเนี่ย เป็นเรื่องโกหกครับ แต่ที่ตัวเองทำไปเป็นเพราะว่าโดนปีศาจล่อลวง แม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเหตุการณ์ความน่าโศกเศร้าที่เกิดขึ้นที่ซาเลมเนี่ย จะหายไปแล้วก็ตามแต่ว่าซาเลมเองก็ยังกลายมาเป็นเมืองที่ถูกเชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของเหล่าพ่อมดแล้วก็แม่มดครับก็เลยทำให้มีหลายต่อหลายคนที่นับถือลัทธิแม่มดเนี่ยก็ยังคงเดินทางมาอยู่ที่เมืองด้วยเช่นเดียวกันอ่ะ ผมพูดว่าลัทธิแม่มดใช่ไหมครับ ใช่ครับคือถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่มีการล่าแม่มดอย่างที่เรารู้จักเหลืออยู่แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องเล่าไปก่อนว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าการไล่ล่าสังหารผู้อื่นเพียงแค่เชื่อว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถใช้พลังเหนือธรรมชาติได้เป็นผู้ใช้เวทไร้คำสาปต่างๆนานาโดยไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ก็ยังคงเกิดขึ้นครับแม้ว่าจะเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 แล้วก็ตามนะฮะโดยอาจจะเกิดขึ้นในเอเชียใต้ตะวันออกกลางแล้วก็ประเทศแถบ ออสเตรเลียนะครับผม โดยในโลกปัจจุบันเนี่ย แม่มดเองก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ในโลกของ pop culture แล้วไม่ว่าจะปรากฏตัวในฐานะของฝั่งดีหรือว่าฝ่ายร้ายนะครับการที่แม่มดหรือว่ามนุษย์ใช้เวทมนต์ได้เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนตาซีมาก แต่ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะมีสักครั้งหนึ่งที่อยากให้เรื่องราวแฟนตาซีเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริง แม่มดในยุคปัจจุบันเอง อันนี้บอกเลยนะครับว่าคำว่าลัทธิแม่มดเนี่ยได้รับการรับรองให้เป็นศาสนาและเป็นกลุ่มความเชื่อในรูปแบบหนึ่งที่สืบพิธีกรรมภูมิปัญญาโบราณความรู้จากในส่วนของศาสนาโบราณหรือว่าในช่วงยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่ได้รับศาสนาหลักเข้าไปนะครับมาประกอบเป็นพิธีกรรมต่างๆใช้ในสังคมในยุคใหม่นี้มีการจัดสัมมนามีงานเทศกาลต่างๆเพื่อให้คนที่มีความเชื่อในศาสตร์แม่มดเนี่ยได้มาเจอกันอย่างในวันที่30เมษายนของทุกๆปีเนี่ยก็จะเป็นวันนักบุญวอลพูกาซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการมาถึงของฤดูใบไม้ผลิในประเทศเยอรมนีโดยในเทศกาลนี้นะครับก็จะเป็น เทศกาลที่มีเหล่าบรรดาพ่อมดแม่มดเนี่ยมาร่วมชุมนุมกันครับโดยเชื่อว่าจะเป็นวันที่มีพลังอำนาจเวทมนต์สูงที่สุดโดยผู้คนเนี่ยก็จะพร้อมใจแต่งกันเป็นชุดแม่มดหรือว่าพ่อมดเนี่ยมาร้องรำทำเพลงอยู่รอบกองไฟแล้วก็ถือได้ว่าศาสตร์ของพ่อมดแม่มดนี้เนี่ยน่าจะเรียกว่าถูกปรับความเข้าใจใหม่จากศาสตร์ที่เป็นผู้ร้ายของศาสนาต่างๆเนี่ยให้กลายมาเป็นกลุ่มความเชื่อที่ยึดโยงกับองค์ความรู้จากโลกเก่าก่อนที่ศาสนาหลักจะเข้ามามีอิทธิพลแล้วก็ตราหน้าให้กลายมาเป็นศาสตร์มืดไปนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของการล่าแม่มดที่เคยเกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติและถือได้ว่าเป็นเรื่องราวอันดำมืดที่เคยเกิดขึ้นและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับผม รวมไปถึงเหล่าบรรดาแม่มดที่ณวันนี้ถูกยอมรับให้กลายมาเป็นศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งกันไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ตามวันนี้ก็เช่นเดิมครับ นี่คือเรื่องราวของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามารับชมหรือว่ารับฟังกันไม่ว่าจะรับชมผ่านทางช่องทางใดก็ตามนะครับผมอันเนี้ยกันบ้านของเราถ้าเกิดว่าทุกท่านตามมาฟังถึงตรงนี้ ผมอยากรู้มากเลยครับว่า ถ้าเกิดเราจะเรียก เหล่าสตรี ผู้ที่ใช้เวทมนต์ได้ว่าแม่มด ถ้าอย่างนั้นแล้ว ถ้าเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะและใช้เวทมนต์ได้ แบบนี้ เราจะเรียกว่าคนเหล่านั้นเป็นแม่มด หรือว่า สาวน้อยเวทมนต์ดีครับถ้ามาแบบนี้แล้วจริงๆก็เซเลอร์มูน ก็นับเป็นแม่มดในรูปแบบหนึ่งนะครับช่วยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยได้ไหมครับว่าคิดว่าเซเลอร์มูนใช่หรือเปล่านะครับผม พิมพ์แค่บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้แล้วก็ตามด้วยถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะมาพูดคุยกันก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องราวนี้นี่เอาจริงๆฝั่งของโลก pop culture พอพูดถึงแม่มดโอ้โหมันเยอะมากเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Scarlet Witch จาก MCU หรือว่า ในส่วนของแอนิเมชันนี่ก็โอ้โหเยอะมากเลยนะครับพวกแม่มดช่วงนี้ ตอนที่ออกไปก็น่าจะเป็นช่วงที่ Gundam Witch from Mercury น่าจะ เป็นช่วงตอน ใกล้จะจบพอดีนะฮะก็พูดถึงเหล่าแม่มดด้วยเหมือนกันดังนั้นมันกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยแล้ว ทุกท่านคิดว่าอย่างไงกันบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็เช่นเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ตามช่องทางที่ทุกท่านเนี่ยกำลังรับชมหรือว่ารับฟังกันอยู่จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆจากพวกเราชาวพลูโตนะครับเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง